อ้าวพี่เดี๋ยวถ่ายคลิปอวยพรศิริพงษ์หน่อยเอา <laughs> ตุ้ม
หนึ่ง
อ้าวครับผม โทษนะครับอวยพรหน่อยครับ
ครับพี่ตุ้มขอเอ่อขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ได้สมความปรารถนาหลังจากเอ่ออายุครบ หกสิบ แล้วก็เกษียณเร็วๆนี้แล้วครับ ครับ
ขอบคุณครับอ้าวพี่
พี่ตุ้มขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ไปอีกสักสามสี่สิบปี ได้ไปเที่ยวกันต่อ
ครับ เอาพี่ครับเดี๋ยวก่อนนะ
Happy Birthday ค่ะพี่ตุ้มขอให้มีความสุขนะคะ
ครับ ขอบคุณครับอ้าว <laughs> พี่ครับ อ่ะ ถ่ายคลิปอวยพรสิริตุ้ม
ครับ ก็ขอ ให้พี่ตุ้มสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็มีอายุถึง ร้อยยี่สิบ ปีครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอให้ มีความมั่นคงในชีวิตตลอดไป อย่าได้มีความแก่เลย เพราะพี่ตุ้มแกหนุ่มอยู่แล้ว ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อ้าวพี่ฮะ อ้าวตรงนี้นะโอเคครับ เอาเลยครับอวยพร <laughs> อะไรพูดกับพี่ตุ้มครับ
ก็ขอให้เจ้าภาพ ไงอะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ่า
ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
ดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ้าวนะครับ
ก็สวัสดีครับ ผมเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์นะครับ ขอให้ท่านอาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ เป็น head ของ head ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ เดี๋ยวขอขอสามนิ้วนะครับ
อ้าวครับผม
อ๋ออวยอวยพรนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้อาจารย์นายอายุอ่ามีความสุขอ่าตลอดไปครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ ครับ
ขอบคุณครับ อ้าวหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ เนื่องจากเนื่องในวันครบรอบ หกสิบ ปีอาจารย์ศิริพงษ์นะคะ ขอให้อาจารย์และครอบครัวมีความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมาก ๆ ขึ้นไปทุกวันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ โทษครับพี่ เดี๋ยวอวยพรพี่ตุ้มอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปจะส่งให้เขา เอาเลยฮะ อวยพรหน่อยฮะ
ค่ะ ก็ขอให้คุณศิริพงษ์นะคะ
ครับ
น้องรักนะคะ มีอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวย ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานทุกอย่างทุกอย่างก็ดีๆเฮงๆหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาพี่หน่อยครับ
ก็ ขออวยพรให้อาจารย์ศิริพงษ์นะครับ มีความสุขนะครับ มี ความก้าวหน้า ถึงจะไม่ได้ถึงจะ retire แล้วก็ยังก็ขอมีความก้าวหน้าในด้านอื่น ๆที่ต้องการนะครับ ก็ยินดีในวาระที่ที่ครบในวันคล้ายวันเกิดนี้ด้วยครับครับ
ขอบคุณครับ อ้าวที่ไหน
ครับก็ขอให้คุณศิริพงษ์จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะแล้วก็ มีความสุข
นะฮะอ๋อ
แล้วก็ ขอให้มีชีวิตเกษียณที่สนุกแล้วก็มีความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับ
ยี่ยี่สี่ยี่ห้า
อ้าวโทษครับอวยพรให้พี่ศิริพงษ์เลยหน่อยนะฮะเดี๋ยวส่งให้พี่เขา
โอ้จะให้อวยพรเลยเหรอเมื่อเช้าที่อวยพร
ครับผม
Happy Birthday
นี่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายคลิปส่งให้เขาเก็บเอาไว้ เอาเลยครับ
อาจารย์ช่วยอวยพรนะ
อ่าอาจารย์ก่อน
ขออวยพรให้คุณศิริพงษ์ มีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่งดงามตลอดไป
แทนด้วยครับอ้าวพี่พูดอะไรหน่อยไหมฮะ
เมื่อเช้าพี่ไลน์แต่เช้าแล้ว
ไลน์ว่าไงครับ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นความลับ
เอาไหมฮะเอาหน่อยไหมฮะ
ก็ก็ขออวยพรไปแล้วนะคะแต่อวยพรอีกทีก็ได้ค่ะขอให้พี่ศิริพงษ์มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนาแล้วก็ มีความสุขตลอดไปค่ะ
โอเคครับ
Happy Birthday ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
จะเป็นของกระทรวง